บทที่ 8 บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวังเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตะเน มิคทาเย ตัตระ โข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขู อามันเตสิ ทเวเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะ นะ เสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุ กามสุขัลลิกานุโยโค หิโน คัมโม โปถุชชนิโก อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต โย จายัง อัตตกิลมถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ <coughs> สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ <coughs> อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชราปิ ทุกขามะระชัมปิ ทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกข โทมนุสสุปายาสาปิ ทุกขา อัปปิเยหิ สัมปโยโค ทุกโข ปิเยหิ วิปโยโค ทุกโข ยัมปิจฉังนะ ละภะติตัมปิ ทุกขัง สังขิตเตนะ ปัจจุปาทา <coughs> นักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหา โปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตตระ ตัตราภินันทินี เสยยะถิทัง กามาตัณหา กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสะเยวะตัณหายะ <coughs> เอเสสะวิราคะนิโรโธ จาโคปะทิสันสักโข ปะนิ ปะทินิสสังโข มุตติอนาลโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะอริโย อัฏฐังคิโก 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 มัคโคเสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายา โม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจังติ เม ภิกขเว ปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหิทันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปทา อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปทา อริยสัจจัง ภาเวตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะกีวัจจะ เม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทะสาการัง ยะถาภูตัง ญายะทัสสนัง นะสุวัสสุทัง อโหสิ เนวะตาวะหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สะ มาระเก สะพาหมะเก สัสสะมานะพราหมะนิยา ปะชายา สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโต จะ โข เม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตถัง dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตินัง เทวาสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตเน ภิกขเวทายะ อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปะทิวัตติยัง มัสสะเนนะ วา พราหมเนนะ วา เทเวนะ วา มาเรนะ วา พราหมุนาวา เกนะจิ วา โลกัสสมินติ อิติหะเตนะ ขะเนนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พรหมโลกา สัทโท อัพภุคัจฉิ อะยัญจะ ทัสสะสหัสสี โลกธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ สัมปะมาโน จะ โอฬาโร โอภาโส โลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อะถะโข ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วัตโพ โกณฑัญโญ อัญญาสิ วะตัง โพ โกณฑัญโญติ อิติหิหัง มายัสสมิมะโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ ตเววะ นามัง อโหสีติ บทที่ 9 พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ บทที่ 11 ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่ 11 สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ บทที่ 12 สักกัตวา Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyo pāhuneyyo saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. บทที่ 13 พระคาถาชินบัญชร พระคาถาชินบัญชร Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhākaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā etāsītā mahātherā jitavanto jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตกังทัชชังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธมูลปริตัญจะอาทา นาทิยะ อาทานาทิ นาติยาสุตตกังอากาเสชาทะนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาชินา นานาวาราสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตาปิตตาทิสัญชาตาพาหรัน พาหิรัญชัมตุปัทวาอเสสาวิ ไวนายังยันตุอนันตชินะเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชละมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตเวสัทธา ปาเลนตุมังสเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจ วามันโตสุขุตโตสุรโคชินานุภาเวนะชุตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตะลายโยสัทธัมมา นุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเลติ บทที่14 บทสวดพาหุมหากาล พาหุงสหัสพมทินินมิตาสาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตโคลสาเสนามารังทานาทิธรรมมวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุจิตะสัพพะรัตติงโครัมปนาลวกมัคคะทัตถายัคขังขันตีสุทันตวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคีริงคชวรังอติมัตตะภูตังภาวะกิจักกมัสนีวะสุนทารุนันตังเมตตัมพุเสกะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตตาชักขะติหัตถะสุทธารุนันตังทาวัน ติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานากัตถมุทธรังอิวะคัพพินียาจิตจายาทุตถวัจนะชนะกายะมัชเชทันเตนะ somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.